ปืนจะใช้ปืน
ก็พบว่าเมื่อปี หกสิบ เนี่ย โทมัสเคยโดนหมายจับฉ้อโกงเรื่อง
ไม่รู้เขาถ่ายคลิปยัง
จะใช้ปืน นะ ปืนอะไรดี ปืนไฟ
โทมัสเองเพื่อนร่วมแก๊งเอง
ไม่ขี้โยนคลิปอยู่ นี่เขาก็ไม่รู้
ทุกคน เอ่อตอนนี้คุณหมอเขาไม่รู้เป็นไรไม่ลงคลิป
แล้วก็มีปากีสถาน
ตอนนี้ผมจะเอาปืนไฟ มาระเบิดบ้าน
ฮะ คุณเป็นอะไรของคุณครับคุณ
แล้วผมก็จะมา
ไอ้ตรงนี้ที่เขาระเบิด
ใช่อะ
ใช่
ช่วย เอาไปเลย
ไอ้ฟอนหมู่บ้านมีทางนี้ ป่านี่ไม่เชื่อมกับหมูป่าด้วย
หลบหนีไปอยู่ไทยก็มาทำที่ต่อ
ดับ
จริง
And that is I need so
ที่ถนนพระราม
อืมได้เวลาแบนเลยสินะ
โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเปิดกับมึงเอาแหล่งนะพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่
ผมจะ
ด้วยมีพระประสงค์
เออเมื่อกี้ก็ผมก็ตลกนอน
จรจัดภายในวัดพระ
โย่แล้วก็เดินเสียงดีแหวะ
ป้องกันปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ตามคำกราบทูลของ
ตอนนี้ผมก็
ความช่วยเหลือของจังหวัดนครศรีธรรมราช
นั่งรถมา แล้วก็พร้อมเสียงเพลง
ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขของประชาชนสามตัว
โย่ แล้วก็
พร้อมพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นที่ระลึก
ตอนนี้
จากนั้นสายชนร่วมเป็น
ตอนนี้ผมก็ นั่งรถนั่งรถมาตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้แม่เจ้าเอ้ย
พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณหมอทองสุนัขทรงเลี้ยงเป็นที่ระลึกได้ที่ธนาคารไทย
นี่ไงเจอแล้ว
บัญชี สี่ หก แปด หนึ่งหกศูนย์ศูนย์สาม
ผมจะลองนั่งรถนี้ดูนะครับ
สามารถนำ
ไปเลย
สองเท่า
ฟอส
และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ปันน้ำใจสู้
โอ้ยโคตรไว
มูลนิธิจุฬาภรณ์
นี่เรียบร้อย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่
ดูต้องหาที่เดิมไม่เจอแล้วเนี่ย
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เราต้องออกไปข้างนอก
วันนี้เวลาเก้า
ไอ้บ้า
พระบาทสมเด็จพระ
ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
กระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา
และตอนนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรทำ
อนุสาวรีย์ความกล้าหาญและเสียสละของทหาร
โอเค และตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วนอกจาก
ทหารราบที่เก้า
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
บรมชนกาธิ
นี่ไง
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ทรงพระกรุณา
เฮ้ย
ที่เขาทำเสียงมาแปลกๆ
ใน
ระเบิดทั้งหมด
ในพื้นที่และ
เขาจะไม่เห็นเรื่องของเขา เขาจะไม่ ไอ้พ่อตอนนี้ขอก่อน
ไม่เหลือ
เสร็จเลยว่า
โอ้โหเมื่อกี้รถถังโคตรจะแบบอื้อหือ รถสปอร์ตหายแล้วรถอันนี้รถยนต์หายเลย โอ้โห
เป็นยังไงครับแบบโลกกว้างเลย
ก็มีหลายคันนะเนี่ย
เริ่มไหมครับแบบโลกกว้างเลย
โอ้โหรถถังก็มี ผมนี่มันสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอะไรมาดีนะฮีโร่บายดีไหมนะ
ผมนี่มันสุดยอดจริงๆเว้ย
ไอพ่อถอยฮีโร่บายมาดีไหมนะ
เอาดิ
เอาดิ เดี๋ยวเซกัน ไอพ่อได้เวลาทำห้องแลบแล้ว ทำห้องแลบในโลกกว้าง
นะคะ อืม นี่ตั้งอันนี้ แล้วก็อันนี้
เขาต้องปีเตอร์ไอพ่อถอต้องเป็นปีเตอร์ ปีเตอร์
แล้วก็อันนี้
ลาเบนตรี
แล้วก็อันนี้โอ้โหไม่ต้องเยอะแล้วก็อันนี้
เอฟ ฮะ
อันนี้
ฮะ
อันนี้
ฮะ
อันนี้โหดสุด โอ้
มันทำไมรถมันเยอะจังวะ ทำไมรถมันเยอะแปลกๆวะ
แปลกตรงไหนครับ
ทำไมรถมันเยอะแปลกๆวะ ไอ้เพราะทำไมรถมันเองมันเยอะเป็นแปลกๆหืม
เยอะแปลกๆตรงไหนครับ
ไอ้เพราะทำไมรถเองมันเยอะเป็นแปลกๆ
แปลกๆตรงไหนครับตอนนี้ผมได้ระเบิดแล้วนะครับโอ้
เอาแล้วค่ารถถัง
หนอ อ๋อเราจะทำร้ายให้หมดเลยมา โอ้โห
ไอ้เพราะ เราเจอรถแบบ
เอารถทำไม ครับ นี่ก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค
ไม่เป็นไรไปลงครับนิวเคลียร์ก็มา รถปืนก็มา
โอ้ โอเคครับมันก็ได้ทำการระเบิดไปที่เรียบร้อยแล้ว
ไอ้พอดห้านาทีแล้วนะห้านาทีสิบนาทีแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว เออ ผมก็จะไปจบคลิปที่บ้านเลย ไป อืมกลับมาแล้วโอ้เออนี่ไงรถผม นี่ทุกคนมาที่บ้านแล้วอันนี้ก็คือสมบัติของผม ไม่ ที่ไม่มีใครที่ไม่มีใครรู้
แอปเปิล enchant แค่แค่นั้นขอแอปเปิล enchant ปืนนิวเคลียร์อะไรอ่ะเอาไหมล่ะจะมาระเบิดบ้านเองเลยถ้าเขาเล่นกับเองนั่นน่ะ
นี่นี่คือเพชรผม เยอะมากๆ
เดี๋ยวพอมันจะรู้ถ้าเขาเล่นกับมันแล้วเขาวางนิวเคลียร์
ไม่ต้องเลย
เขาวางนิวเคลียร์ใส่เอง
โอ้ยทุกคนไอ้หมอกมันจะไอ้ผม มา เออไหลออกมาสิเว้ยเออนั่นแหละไหลออกมา น้ำน้ำไอ้ ว้าว ก็ต้องขอไปด้วยนะครับผมแล้วก็ปิดอืม อะไร ไอ้ ผมจะไปปิดคลิปได้ป่ะ
ทำไม ทำไมบ้านนี้เปิดอย่างแบบเนี้ยทำไมบ้านนี้เปิดแบบเนี้ยที่จริงปิดประตูดิ ไม่ใช่ monster เข้าเหรอ
อืมไม่ใช่ ยังไม่เข้า เออทุกคนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็
ที่เพื่อนผมพาชวนหัวเราะ
ปิดไฟ ก็จะขึ้นไปนอนแล้วนะทุกคน
ปิดไฟ monster เกิดนะ
เปิดดีกว่า
monster เกิดนี่
มาแล้ว
นี่เกิดแล้ว
ตอนนี้ผมจะขึ้นไปดูมวยชั้นสอง
มวยบ้านเอง
นะ โอ้ยแล้วใครมาพังวะเนี่ยไอ้
เองนี่แหละทำ
ไอ้ปอบเอ้ย
พูดเล็กก็ไม่ยอมหยุด
มาผมจะมาวาง
ไอ้บอสไอ้บอสสู้สู้ไอ้บอสสู้
โอเค โอเค เดี๋ยวผมก็เปิดมวยไว้ผมจะเปิดทิ้งไว้เพื่ออะไรครับ
ว้าทำไมเขาตัวอย่างนี้
อืมเอ้ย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  โอ้โฆษณาเฉยเลยโอเค ผมไปฆ่าพวกมันเหรอครับผม
ไอ้พี่นะ
ผมไปฆ่าพวกมันเหรอ
เขาเนี่ยเลยวางให้เอง
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เอ็งไว้เขาอ่ะ
เออ ก็วางไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นกับเองนั่น
เขาแสดง
เขาวางไว้ให้
แสดงว่าเขาไม่รู้เลยจ้ะนะ
เองจะรู้ได้ยังไงล่ะเขาแอบเองมาใส่เลยช่วย
ตอนที่เขาเดินไปหลังบ้านนะ
เออ
ไอ้
เขาแอบมาใส่ให้
โอ้ยทุกคน เออแต่ไม่เป็นไรก็วางไว้อย่างนี้แหละสวยดี
เอ้า สรุปไม่ว่าก่อนแล้วกัน
โอเคผมก็ปิดแล้วผมก็ได้ทำการ
โอ้แล้วมืดมิดเลยนั่นแหละ
ผมก็เปิดไว้อย่างนี้นั่นแหละผมก็โอเค
ไม่ปิดเสียค่าไฟในพอดอีก
ปวดปวดขี้ว่ะ ปวดขี้ว่ะจะมานั่งขี้แล้วกัน เฮ้ย อาโร
เสียง
ง่ายแต่เสียงก็จะครอบผม โอเคทุกคนเราก็ล้างมือช่วยช่วยช่วยอะลงไปอ่างอาบน้ำแล้วก็ บุ๋ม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 เลย
แบบ
มา ก็จะนอนแล้ว
เออเสียไอ้บอส
โว้ผมก็ทำการผมก็จะนอนแล้วนะส่วนมวยผมก็เปิดไว้นั่นแหละเดี๋ยวซอมบี้มันเกิดนะ อืม แต่ ก็หวยพวกนั้นทุกคนก็ไม่ต้องสนใจมันนะเพราะว่าเพื่อนผมไปวางไว้ตอนที่ผมไปหลังบ้าน โอเคทุกคนผมก็ได้ต้องลาคนอื่นไปแล้วเพราะฉะนั้น บายบาย จบไปเพียงแค่นี้แหละไปละผมจะนอน โอเคมวยก็เปิดไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวซอมบี้มันขึ้นแล้วก็
ามหมายของพรรคเพื่อไทยได้ไปพิจารณาดำเนินการ
Coffee